นักเรียนคะใกล้ลอยกระทงแล้วนะ ปีนี้โรงเรียนเราก็จะมีประกวดนางนพมาศเหมือนเดิมค่ะ นี่แล้วห้องเราก็ต้องมีตัวแทนไปประกวดเหมือนเดิมค่ะ
ครับขอผมไปประกวดได้ไหมครับ
ครับระดาต้องได้แน่เลยอ่ะเธอทั้งสวยหุ่นดีแล้วก็ตอบคำถามเก่งด้วยเตรียมคิดไว้เลยนะว่าจะแต่งหน้าทำผมยังไงบ้างเธอได้แน่นอน
อ่าอย่าพึ่งเดี๋ยวเราจะคัดเลือกกันอีกทีวันนี้เรียนหนังสือก่อนอ่าเอาหนังสือขึ้นมาค่ะ เรียนทำแบบฝึกหัดไปนะคะ
เชอะระดาเหรอ ประกวดทุกปีเลยนะ ปีเนี้ยฉันจะต้องได้ประกวดบ้าง
แล้วกินขนมไหม
กินดิพิม
กินด้วยพิมพ์
เฮ้ยครับ
เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยครับเป็นไรไหมอ่ะเฮ้ยใครมาทิ้งเปลือกกล้วยไว้ตรงเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันสิ
เฮ้ยครับเป็นไรหรือเปล่าครับ
ครับขอกินด้วย
ครับโชคดีนะที่นายตะกะวิ่งมาแซงระดาก่อนไม่งั้นนะระดาต้องล้มหัวฟาดพื้นอดประกวดนางนพมาศแน่ๆอ่าไม่ไม่ลุกขึ้นมาเร็ว
กินได้ยัง
ไหวไหมเนี่ย
ครั้งนี้รอดตัวไป ครั้งหน้าไม่พลาดแน่
คุณว่าที่นางนพมาศคะเชิญไปเบรกกันเถอะค่ะ
ไม่เอาคุณว่างเขาขอนอนนะ
โอเคโอเคงั้นเขาไปเบรกก่อนนะ
โอเค รีบๆกลับมานะ
อืม
อุ๊ย อยู่คนเดียวด้วย ถ้าผมไม่ยาวจะประกวดนางนพมาศได้ไหมนะ
โอ้ย ครูจะให้เรา ประกวดไหมเนี่ย โอ้ย
ทำไมถึงเป็นครับได้ระดานะระดา
ลัดดาครูเรียก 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 อยากประกวดมานานแล้ว เป็นแค่เป็นลัดดาดีกว่า นอนเยอะๆจะได้สวยเหมือนลัดดา โอ้ย โอ้ยวิก
แหมดาฉันว่ายังไงนะเธอก็ต้องได้เป็นตัวแทนไปประกวดนางนพมาศแน่นอน
ไม่แน่หรอกแพ้เขาอาจจะได้ก็ได
โห้ไม่อ่ะฉันว่าเธอสวยกว่า ไปวิ่งเล่นกันไหม
ได้
ไปไป
กันเร็ว ระดา คราวนี้เสร็จฉันแน่ รับรองออกจากห้องน้ำไม่ได้แน่
เหนื่อยมากเลยเนาะ
ดูแล้วก็ตายโอ๊ย
เหนื่อย
ไม่ดีกัน
เหนื่อยแต่สนุกดีเนาะ
โอ้ยสนุกมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นกันอีกไหม คราวนี้ไม่พลาดแน่ระดา
อ่ะนักเรียนคะในที่สุดครูก็คัดเลือกแล้วนะคะว่าใครจะเป็นตัวแทนไปประกวดนางนพมาศค่ะ
ตัวแทนได้แก่
ก็คือ
ครูคะหนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะหนูปวดท้องอะค่ะ
อ้าวรอรอเอาไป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 
เดดาเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูไปดูเองไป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 สงสัยต้องไปกินยาด้วยเนี่ย อ่ะ
ครู
มามามา
ค่ะดาเป็นยังไงบ้างอะคะ
โอ้ยระดาอาการหนักอาหารเป็นพิษท้องเสียอย่างรุนแรงเลย
ฮะ
เนี่ยต้องแอดมิดเลยส่งโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ
เฮ้ยแล้วอย่างนี้ใครจะเป็นตัวแทนประกวดนางนพมาศของปีนี้ล่ะคะ
อ้า
พรุ่งนี้แล้วด้วยอ่ะ
อ้าวใครอ่ะใคร
เอ่อ
ครูค่ะหนูขออาสาไปประกวดนางนพมาศเองค่ะ
ฮะ เฮ้ยแทนเธอจะประกวดจริงเหรอ
ก็ใช่สิฉันจะประกวดไม่ได้เหรอ
ได้หมายถึงว่าฉันแค่ถามเฉยๆอ่ะ
แพรหนูมั่นใจนะว่าหนูจะประกวดได้อะค่ะ
แน่ใจสิคะหนูทั้งสวยแล้วก็ฉลาดด้วย
อุ้ยชมตัวเองก็ได้ด้วย โหเสียดายนะคะครูถ้าระดาไม่ท้องเสียก่อนนะคะห้องเราต้องชนะแน่ๆเลยค่ะ
พิมพ์เธอพูดอย่างนั้นหมายความว่าไง
เออเออเปล่าเปล่าเปล่า
นั่นสิถ้าระดาท้องเสียอดประกวดก็คงน่าเสียดายมากเลยนะ
นั่นสิคะครู
แต่ระดาไม่ได้ท้องเสียนะสิ
ฮะ
ฮะ สวัสดีเพื่อนๆ
เฮ้ย
อ่า
ลา
อ่านั่งเลยค่ะ
เธอเธอไม่เป็นอะไรหรอ
เป็นแล้ว
คือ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 อะไรอะคะครู
เฮ้ยระดาทำไมเธอหายเร็วจังอะ
ลาทำไมเธอหายเร็วจังอะ
เอ้าก็ฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย
ฮะ
อ่ะระดาไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่คนที่เป็นน่ะก็คือแพรค่ะ
ฮะหนูไม่ได้เป็นอะไรนะคะครู
เป็นสิคะ ก็เธออะวางยาถ่ายเพื่อน
ฮะหนูเปล่านะคะครูหนูไม่ได้ทำ
อ่ะ เด็กชายครับ ว่าไงบอกสิบอกเพื่อนๆสิครับ
คือผมเห็นละ
อ่ะอ่ะอ่ะกว่าจะจบครูเล่าเอง เด็กชายครับ เขาเห็นว่าแพรเอายาถ่ายใส่ลงไปในแก้วน้ำของระดา เสร็จแล้วครับเขาก็เลยแบบเฮ้ยเปลี่ยนแก้วให้เอาแก้วที่ไม่มียาให้ระดา
เฮ้
ก็เลยไม่เกิดเรื่องไง
ย อ้าวครูแล้วทำไมระดาถึงปวดท้องล่ะคะ
อ๋อ ฉันแกล้ง
ฮะอ้าวแปลว่าทุกคนรู้เรื่องกันหมดเลยเหรอคะ
ใช่
คือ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 
แพรทำไมเธอถึงทำแบบนี้อ่ะ
อืมแพรฉันไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนทำนะ
นี่เด็กหญิงแพรเธอบอกเหตุผลครูมาซิว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้
คือหนูแค่อยากประกวดนางนพมาศบ้างอะค่ะ เพราะว่าระดาได้ประกวดทุกปีเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้ยแค่นี้ถึงขั้นต้องทำเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอ สิ่งที่หนูทำมันผิดหนูรู้ใช่ไหม
รู้ค่ะ แต่หนูไม่รู้จะทำยังไง
อะ ยังไงก็ตามเรื่องที่เธอทำทั้งหมดอะครูจะต้องเรียกผู้ปกครองมาพบนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่รุนแรงมากเลยอะทำร้ายเพื่อนแบบนี้ไม่ได้ โอเคไหม แต่ว่าเรื่องประกวดนางงามนพมาศเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้เนี่ยก็เห็นด้วยกับแพรว่าระดาเนี่ยผูกขาดได้ประกวดทุกปีทุกปีทำให้คนอื่นน่ะไม่มีโอกาสเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยครูก็เลยจะให้โอกาสปีนี้ ให้ทุกคนได้มีสิทธิ์ประกวดทุกคนเลยค่ะ ครับ
อ้าวเขาปวดเหรอ
ใช
ใช่
่
นางนพมาศผู้ชายที่ไหนเขาประกวดกันล่ะ
พวกเขาไง
ใช
เออผู้หญิง
่
only นะคะ เฉพาะผู้หญิงนะคะอ่ะ
ใช่อ่ะ
ดาดาฉันขอโทษนะ ฉันทำผิดไปแล้ว ฉันไม่น่าทำแบบนี้เลยอะยกโทษให้ฉันนะ
ไม่เป็นไรหรอกได้สิ
อ่ะเข้าใจกันก็ดีแล้วนะ ทุกคนเตรียมตัวประกวดนะเอ่อยกเว้นครับ ครับไม่ได้ลูกโอเค
ชีวิตเศร้าสอย
เขาพูดว่าอะไรนะคะครู
ชีวิตที่เศร้าสอยแล้วก่อน
ชีวิตที่เศร้าสอยเออ
ที่น้องแก
อ่ะอ๋อเข้าใจอ่ะทุกคนเตรียมประกวดค่ะ อย่าลืมเตรียมชุดเตรียมอะไรให้สวยงามนะ